สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวครับ เรียกได้ว่าปีนี้น่าจะเป็นปีของเธอจริงๆนะครับสำหรับลิซ่าแบล็คพิงค์นะครับแน่นอนว่าเธอสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยไม่น้อยครับแล้วก็ให้กับตัวเธอเองด้วยนะครับที่ไปโลดแล่น เป็นศิลปินระดับแนวหน้าของโลกในวงแบล็คพิงค์นะครับ ใครในโลกเนี่ยแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักเธอนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในเมื่อเธอมีชื่อเสียงสิ่งที่ตามมาก็คือกระแสดราม่าต่างๆที่ถาโถมใส่เธอนะครับล่าสุดครับเธอโดนวิพากษ์วิจารณ์อีกแล้วครับมีการคนบางกลุ่มเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เธอกรณีที่มีการไปร่วมงานไปทำงานที่ผับกับ dj snake นะครับที่ไนท์คลับชื่อดังที่อเมริกานะครับนี่ครับเรียกได้ว่าล่าสุดในงานเข้าเต็มๆนะครับสำหรับลิซ่าแบล็คพิงค์หรือว่าลลิสามโนบาลนะครับเมื่อมีแอนตี้แฟนทวิตเนี่ยข้อความทวิตข้อความ ด่ารุนแรงเหมือนกันนะครับกรณีที่มีการไปร่วมงานไปทำงานที่สหรัฐอเมริกากับ dj snake ครับนี่ครับปีนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นปีทองของเธอนะครับอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์ลลิสามโนบาลไม่ว่าจะหยิบจะทำอะไรครับโอ้โหเป็นข่าวเป็นข่าวไปซะหมดนะครับทุกเรื่องล่าสุดเนี่ยทางลิซ่าเนี่ยได้มีโอกาสไปทำงานไกลถึงสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ทำเอาชาวบลิงค์เนี่ยทั่วโลกต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจกันสุดๆนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยได้ไป hang out แล้วก็ร่วมงานกับ dj snake ที่ไนท์คลับแห่งหนึ่งย่านลาสเวกัสที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าไม่วายเกิดดราม่าขึ้นอีกแล้วครับต้องบอกเลยว่าการไปร่วมงานครั้งนี้ครับลิซ่าดู happy และเฮฮานะครับมีความสุขสุดๆกับการที่ได้ไปร่วมแสดงบนเวทีกับ dj snake นะครับปรากฏว่ามันมีภาพมีคลิปออกมาว่ามีการเต้นกอดคอกันอย่างสนุกสนานบนเวทีนะครับถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์คนดูค่อนข้างมากทีเดียวครับแต่แล้วในที่สุดนะครับก็ไม่รอดดราม่าครับไม่วายมันจะมีดราม่าเกิดขึ้นมีคนบางกลุ่มที่เรียกว่าแอนตี้สาวลิซ่านะครับออกมาทวิตข้อความในเชิงลบครับโดยใช้ข้อความค่อนข้างแรงนะครับกล่าวหาว่าลิซ่าเนี่ยทำตัวโจ่งแจ้งไม่นึกถึงชื่อวงครับหรือเพื่อนๆสมาชิกในวง Blackpink ทำไมมีการกอดคอกับ dj snake ครับแล้วตั้งคำถามอย่างแรงเลยครับว่าจบงานแล้วเนี่ยไปไหนกันต่อหรือเปล่าหรือไม่อะไรยังไงนะครับงานนี้ทำให้แฟนๆของลิซ่าออกมาปกป้องแล้วก็สวนกลับอย่างทันทีนะครับโดยแฟนๆเนี่ยบอกกันว่าการที่ลิซ่าเนี่ยไปไนท์คลับและไปทำงานเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเพราะว่าเธอเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับและย่อมรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ อะไรที่เหมาะสมนะครับและการที่เธอเนี่ยได้ไปทำงานในอเมริกาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆให้กับลิซ่ามากยิ่งขึ้นไปอีกแถมมีคนรักและ support เพิ่มขึ้นอีกด้วยนี่ครับเท่านั้นยังไม่พอครับลิซ่าเนี่ยได้ไปกับ dj snake ไม่ได้ไปกับ dj snake เพียงแค่สองต่อสองนะครับ แต่ยังมีเพื่อนแล้วก็ทีมงานเนี่ยร่วมเดินทางไปด้วยครับแถมภาพกอดคอที่ออกมาเนี่ยยังทำให้ ไม่ได้มีความเป็นนัยยะเชิงชู้สาวใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ครับทางแฟนคลับของคุณลิซ่าเนี่ยก็ออกมาปกป้องสำหรับเรื่องนี้ครับแน่นอนครับว่าก็มีคนบางกลุ่มเนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์เธอใน Twitter กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าแอนตี้ลิซ่าเนี่ยนะครับที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีการนำคลิปนำภาพของลิซ่าเนี่ยมา วิพากษ์วิจารณ์กันสนุกปากนะครับซึ่งซึ่งทางบรรดาแฟนคลับของลิซ่าเนี่ยก็ออกมาปกป้อง กรณีที่ไปร่วมงานกับ dj snake ที่ไนท์คลับและมีภาพกอดคอออกมาก็ถือว่าเป็นการแสดงโชว์บนเวทีตามปกตินะครับแต่คนบางกลุ่มก็หยิบไปวิพากษ์วิจารณ์กันในทางที่เสียหายนี่ครับก็ต้องบอกว่าต้องระวังนะครับเขาจะดำเนินคดีได้นะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ